ลง YouTube ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับที่วัดเกาะเกียงนะครับพระอาจารย์หยัดสุจิโตนะครับ ก็มีกิจกรรม นะครับ โครงการนะครับ โคกหนองนานะครับ ก็ ร่วมกับ หลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ วันนี้ อาจารย์ได้ปลูกต้นอะไรไปบ้างแล้วครับอาจารย์
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เยอะจำไม่ได้
โดยหลายภาคส่วนนะฮะก็จะมีเทศบาลบางคูวัดมีท่านนายกนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับอบตนะครับ แล้วก็ ส่วนของเทศบาลบางคูวัดนะครับ ก็โดยมุมกว้างนะครับ โดยมุมกว้างเนี่ยเราก็จะเห็น นะครับเขาเตรียมพื้นที่เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยละ ครับ ก็มีบางคนบ่นกับผมนะว่ายังไม่ได้กินพริกกินต้นกะเพราเลยนะครับ โครงการเราทำกันมาหลายเดือนแล้ว น่าจะครบรอบปีผมก็เลยตอบกลับไปว่าก็มาปลูกสิ มาปลูกเองเลย อยากกินอะไรมะละกอพริกส้มนะครับ ก็มาปลูกได้สามารถมาปลูกได้ เพราะว่าพื้นที่ทางวัดมีให้แล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ นะฮะก็ ต้องรอนิดรอหน่อยนะฮะเพราะเราโดนสถานการณ์โควิดโดนหลายๆอย่าง นะครับ กว่าจะมาลงล็อกลงตัวกันได้ นะครับ ก็ ให้เห็นนะครับ วันนี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องหลายๆฝ่ายนะครับ อ้าวอาจารย์เดินหนีไปแล้ว <laughs> นะครับ อ๋อจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักกับทางฝ่ายปกครองกันเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เห็นนะครับ ให้ชมบรรยากาศก่อน นะครับ ว่าพื้นที่เราตอนนี้มีโคกมีหนองและยังขาดนา นะครับ นะฮะก็ยังขาดนาเพราะว่าพื้นที่เราจำกัดนะครับ พื้นที่จำกัดอยู่ นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เดินลุยเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายก็มาปรับปรุงพื้นที่ นะครับขุดโคกขุดหนองขุดนาไว้นะครับ แล้วก็ เราต้องปรับปรุงพื้นที่เพราะว่าในส่วนนี้น้ำจะท่วมอยู่เหมือนกัน นะครับแล้วก็รอดพ้นวิกฤตการณ์น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วมาได้ นะครับ ผมให้เห็นในมุมกว้างนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้า ได้มีการอบรมไปแล้วนะครับ ใช่ไหมครับท่าน
ได้นะแต่มันใช้อุปกรณ์เยอะใช่ไหมครับ
ขออนุญาตนะครับท่าน เมื่อเช้ามีการอบรมนะครับ
ใช่ครับเมื่อเช้ามีการ
เมื่อเช้ามีการอบรมมีการบรรยายมีการบอก
วิทยากร
ภาควิทยากรมีการทั้งภาคทฤษฎี
ใช่ครับ
นะครับ แต่ช่วงบ่ายเรานี่หลังจากทานข้าวแล้ว
เป็นภาคปฏิบัติ ก็เป็นภาคปฏิบัติครับ
ภาคปฏิบัติลงมือทำจริงแต่จริงๆพวกเราคุ้นเคยกันเนาะพวกชาวปทุม
ครับ
นะครับ เพราะว่าวัดเกาะเกียงนี่อยู่ตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ถือว่า ติดกับแม่น้ำแล้วก็มีอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรกันมาก่อนปลูกผักปลูกผลไม้นะครับ นะฮะทำไร่ทำสวนมาก็มีความคุ้นเคยตอนนี้เดี๋ยวเราจะคงจะได้เห็นผลผลิต นะครับก็รออีกนิดนึงต้องอดใจรอนะอย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้วนะครับว่าบางคนบ่นไม่ได้กิน พริกกิน กะเพรานะครับเพราะตอนนั้นเราเคยลงกะเพรามาแล้วรู้สึกจะน่าจะโดนน้ำท่วมไปพักนึง นะครับตอนนั้นก็มาทำกันใหม่ นะครับตอนนี้เรามีงัวด้วย มีงัวอยู่5 ตัวผมก็ยังไม่ได้ ไปเล่นกับมันเลยนะครับเพราะว่าดูค่อนข้างจะเชื่องอยู่ นะครับแล้วก็ ไม่ได้หวังอะไรกับงัวนะครับเพราะว่างัวเนี่ยไถ่ชีวิตมาจากโรงเชือด โรงฆ่าสัตว์นะครับก็เอามาเลี้ยงไว้ก่อนตรงนี้ก็ให้ชีวิตความ เป็นเขตอภัยทานนะครับในส่วนหน้าวัดเกาะเกียงนี่ก็มี เขาเรียกว่าวังมัจฉาก็ได้นะครับก็เรียกว่ามีวังมัจฉาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจติดกับแม่น้ำมีองค์หลวงพ่อโตนะครับหรือหลวงพ่อสมกงนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ลุยเข้าไปดูเจ้าหน้าที่วันนี้ดีนะครับแดดไม่ร้อน
ไปดูได้เลยครับ
ครับแดดไม่ร้อนนะฮะก็วันนี้เอาพันไม้อะไรมาลงมั่งครับ
น่าจะเป็นพวกสมุนไพรพืชสมุนไพร
อ๋อพวก
ส่วนใหญ่ครับ
สมุนไพร
ใช่ ใช้ไว้รักษาแผลอะไรพวกเนี้ย
อ๋อยังเป็นพวกสมุนไพรอยู่ยังไม่มี
ไม่ได้ลงพืชผักสวนครัวโดยตรง
อ๋อยังไม่มีพืชผักสวนครัวนี่อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อกี้นะว่าคุณอยากกินพริกเดี๋ยวเอาพริกมาลงนะอยากกินกะเพราเอากะเพรามาลง วันนั้นผมไปเชียงใหม่
ส่วนมากจะเป็น สมุนไพรไทยส่วนใหญ่
ไปแม่ริม ไปแม่ริมผมเจอกะเพราแดง
อ๋อ
ผมก็ลืมเก็บ เอามาหว่านเอาเม็ดมาหว่านนะครับตอนนี้นี่ นะเห็นต้นไม้มาแล้ว สมุนไพรนะครับ สมุนไพร นะครับก็ลงเป็นจุดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะท่านใดอยากจะมาร่วมปลูกนะครับก็มาได้ตอนนี้ทันครับทัน นะครับตอนนี้ทันนะครับก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ นะครับเห็นเจ้าหน้าที่ทำงานกัน โอ้เสียดายนะ แม่ปลูกสมุนไพรอย่างนี้เราเอากันเอาอะไรนะกระท่อมมาลงก็ได้เนาะ นะผมนึก นะครับไม่ได้ขอต้นกระท่อมมาจาก ชุมพรเพื่อนเขาตอนกิ่งเอาไว้เยอะอยู่เหมือนกัน เสียดายเอากระท่อมมาลงไว้ก็เป็น เอาไว้เป็นสมุนไพรลดเบาหวานกันนะครับ นี่ ผมดูโดยรอบนะครับไม่ได้เข้าไปลุยข้างในก็ มีพระนะครับมีพระร่วมด้วยช่วยกันอยู่ก็มีเจ้าหน้าที่ หลายๆท่านนะครับ อันนี้ก็แปลงกายมาจาก เจ้าหน้าที่เทศบาลจากฝ่ายปกครอง นะครับก็แปลงกายมาเป็น เกษตรกรผู้ปลูกสวนนะครับ นะฮะก็ได้เห็นการลงมือทำจริงปฏิบัติจริงวันนี้ดีนะแดดไม่ร้อน นะครับก็โครงการเห็นป้ายโครงการนะครับเห็นป้ายโครงการ ครับ ก็จะเป็นพืชสมุนไพรข่าตะไคร้อะไรพวกนี้นะฮะ พริกไทยอุ้ย โอ้พริกไทยดีปี ครับพริกไทยดีปี นะครับ ฟ้าทลายโจรมีไหมเอ่ย มามีฟ้าทลายโจรด้วย นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนี้ มีกล้วยนะข้างหลังมันมีกล้วยกล้วยนี่ก็เป็นยากล้วยน้ำว้า นะครับอาจารย์หยัดมาแล้ว นะฮะ ครับอ๋อ นะครับก็ พรุ่งนี้มีงานอะไรครับอาจารย์
ยก ช่อฟ้าซุ้มประตู
อ๋อยกฉัตร
ฉัด
ยกฉัตรซุ้มประตูวัดนะครับ ผมเคยลงคลิปไว้ให้แล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ น่าจะ ผมจะไม่ผิดเดือนธันวาเนี่ยวันที่15ธันวามั้งอาจารย์ นะครับ15ธันวา15ธันวาปีที่แล้วปี64นะครับก็วางศิลาฤกษ์ซุ้มประตูนะครับเสาเอกเสาโทของวัดเกาะเกียง นะครับก็วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือ ครับตกแต่ง มียักษ์ด้วยไหมกระแสยักษ์กำลังดีเลย ท้าวเวสสุวรรณ
จะเป็นสิ่ง ยักษ์อาจจะสร้าง
อ๋อข้างหน้าท้าวเวส
มองเข้ามาปุ๊บจะเห็นท้าวเวส
อยู่หน้าศาลานะครับ
น่าจะ
นะฮะวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจาก นะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับพระมหาบัญญัติสุจิตโตนะครับ ก็นักพัฒนาอีกองค์หนึ่งนะครับในวงการพระเครื่องไผ่พระใหม่ นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับก็ เมื่อเช้าก็กล่าวเปิดงานไปเรียบร้อยแล้วก็มาดู นะครับ มาเป็นกำลังใจ นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลุยไปข้างในตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกสองด้านเอง นะครับข้างในก็ ลงกันพริกไทยดีปีนะครับข่าตะไคร้นี่น่าจะมีครบ นะครับพืชสมุนไพรนะครับ เดี๋ยว หาพริกนะครับหาพริกมาหว่านหน่อยหาพริกหากะเพราแดงนะครับมานะครับก็เราก็จะได้พืชผักสวนครัวเพิ่มอีกอย่างสองอย่างนะครับกล้วยมีแล้ว นะครับกล้วยมีแล้วเดี๋ยว ผ่านไปเส้นกำแพงเพชรเดี๋ยวผมจะไปหาต้นกล้วยไข่มา กำแพงเพชรนะครับไปผ่านไปชุมพรทางใต้เพราะเดี๋ยวผมต้องลงไปตรังเนี่ยครับเดี๋ยวจะหา กล้วยเล็บมือมากล้วยเล็บมือนางมานะครับ ก็จะได้
ในั่นแหละเนี่ยที่ยืนยืนเดินเดิน
ผลผลิตอะไรติดออกมานะครับ เราเป็นทรัพย์ในดินนะครับ
แจกให้หมดเลยน้ำอ่ะ
ทรัพย์ในดิน
ไม่พอก็ตักอีกไม่พอไปเอามาเลยก็
นะครับเป็นทรัพย์ในดิน ครับ เป็นทรัพย์ในดินนะฮะไม่ต้องดูแลมากก็ได้ผลผลิตกันนะฮะก็ทีนี้
น้ำเลยเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟเดี๋ยวมาเสิร์ฟ
อยาก กินพริกก็ปลูกพริก อยากกินกะเพราปลูกกะเพราอยากกินกล้วยปลูกกล้วย นะครับ อยากกินอะไรก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันปลูกนะครับ ตอนนี้เขาจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้แล้ว นะครับ ก็ยังไม่ได้พาลุยนะครับ ข้างใน นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ก็พอสมควรนะครับ พื้นที่เราพอสมควรพอ เจ้าหน้าที่กระจายไปก็เลยมองกันแทบจะไม่เห็นนะครับ โดยรอบนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็วัดเกาะเกียงยังมีงานนะครับ ยกฉัตรช่อฟ้า นะครับ ยกฉัตร นะฮะวันที่6ก็มีสวดเทวดานพเคราะห์ประจำเดือนมีนา นะครับ โอ้ผมน่าจะติดงานวัดจุฬามณี นะครับ น่าจะติดงานวัดจุฬามณีเพราะว่าวัดจุฬามณีมีเทหล่อดำเลิก นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้ก็จะได้เห็น พื้นที่หน่อย ตรงนี้เป็นโคกเป็นหนองอยู่นะครับ ครับก็ขอเห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ตัดตอน ทอนลงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร พอที่จะนำเสนอได้เดี๋ยวผมจะหยิบยกขึ้นมานำเสนออีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ